สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวเบาๆเกี่ยวกับทีมของเรากันก่อนเลย หลังจ่อคว้ารางวัล Fair Play Award ประจำฤดูกาลนี้มาครองสำหรับทีมที่เล่นได้อย่างขาวสะอาดมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก รางวัลดังกล่าวจะคำนวณจากใบเหลืองและใบแดงที่แต่ละสโมสรได้รับตลอดการแข่งขันทั้งฤดูกาลก่อนจะนำมาคำนวณเป็นคะแนนความประพฤติว่าทีมใดเล่นได้อย่างขาวสะอาดมากที่สุด มันไม่มีนักเตะคนใดเลยของลิเวอร์พูลที่ได้ใบแดงในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และพวกเขาก็เป็นทีมที่โดนใบเหลืองน้อยที่สุดเพียงแค่ สามสิบแปด ใบเท่านั้น ตลอดการแข่งขัน สามสิบเจ็ด นัดที่ผ่านมา นั่นทิ้งห่างทีมอันดับที่สองอย่างเบิร์นลีย์ไกลลิบพอสมควรโดยทีเดียว โดยพวกเขาโดนใบเหลืองไปรวม สี่สิบเจ็ด ใบ ขณะที่เหลือการแข่งขันอีกแค่เพียงเกมเดียวเท่านั้น นั่นทำให้ทีมของเราจะสามารถคว้ารางวัล Fair Play Award มาครองได้ค่อนข้างจะแน่นอน ทั้งนี้มันเป็นปีที่ห้าติดต่อกันเข้าให้แล้วสำหรับทีมลิเวอร์พูลหรือพูดง่ายๆก็คือพวกเขาสามารถเก็บรางวัลนี้มาได้ทุกปีนับตั้งแต่ที่เยอร์เกนคล็อปเข้ามากุมทีมแบบเต็มตัว นับตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันมาเป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นี่ก็ถือเป็นครั้งที่เก้าเข้าให้แล้วที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้ สมัยก่อนสโมสรที่ได้รางวัล Fair Play Award นั้นจะได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูโรปาลีกด้วย แต่กฎดังกล่าวก็ได้ถูกยกเลิกไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อย่างไรก็ตามในทางตรงกันข้ามสำหรับทีมที่เล่นได้สกปรกมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อพวกเขาโดนใบเหลืองไปมากถึง เจ็ดสิบ ใบ และโดนใบแดงโดยตรงไปอีก สาม ใบด้วยกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมเราในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้กันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราก็คือหลุยส์ ซัวเรซ อดีตดาวยิงขวัญใจคนเดิมที่มีข่าวว่าอาจจะย้ายกลับมาตายรังเก่าที่แอนฟิลด์อีกครั้ง หลังเจ้าตัวมีเงื่อนไขให้สามารถอำลาแอตเลติโกมาดริดได้แบบไร้ค่าตัวตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ทว่าล่าสุดทางสตีฟแม็คมานามาน อดีตดาวเตะชื่อดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงทัศนะว่าเรื่องดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ อย่างที่สื่อพยายามจะประโคมข่าวกัน ข่าวลือเรื่องที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวหลุยส์ ซัวเรสนั้น มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับตัวผม แม้ว่าเขาจะมีปีที่ยอดเยี่ยมกับทางแอตเลติโกมาดริดก็ตาม แม็คมานามานกล่าว โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาจะอยากกลับมาที่ประเทศอังกฤษในช่วงเวลานี้ของเส้นทางอาชีพของเขานะ เขาลงเล่นกับบาร์เซโลนามานานหลายปี ก่อนจะมาอยู่กับแอตเลติโกมาดริด และเขาก็รักช่วงเวลาที่ประเทศสเปนอย่างชัดเจน ดังนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะอยากกลับมาพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ ด้านลิเวอร์พูลเองก็มีปัญหาที่ใหญ่กว่าในตำแหน่งอื่นๆของทีม และผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาในการจะแยกสามประสานแดนหน้า อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิร์เมโน และซาดิโอมาเน่ ที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทีมตลอดช่วง สาม ปีหลังออกจากกัน เยอร์เก้นคล็อปอาจจะมีการดันนักเตะดาวรุ่งบางคนขึ้นมา จากนั้นพวกเขาก็จะมีนักเตะในตำแหน่งนี้รวม ห้า คน ซึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อกองหน้าคนใดเข้ามาเพิ่มเติมอีก มันยังมีตำแหน่งอื่นในทีมที่น่าจะลงทุนเพิ่มเติมได้ และผมก็ไม่อยากเห็นนักเตะ สาม คนนี้มาเจอช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแบบนั้น อย่าลืมว่าซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟิร์เมโนเพิ่งจะมาทำผลงานได้ไม่ดีในฤดูกาลนี้เอง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ สาม ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวนักเตะภายในทีมของเราที่ส่อแววต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือเซอร์ดานชากีรี ปีกมะขามข้อเดียวของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นนักเตะคนโปรดของเพื่อนๆหลายท่านเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าอนาคตของเขากับทีมนั้นจะไม่ค่อยสดใสมากเท่าใดนัก เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดตลอดช่วง สอง ปีหลัง โดยได้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกรวมไปเพียงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้น และ ห้า นัดในจำนวนดังกล่าวก็เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่ค่อยได้ลงเล่น แต่เขาก็ยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปที่พร้อมรับเซ้งไปใช้งานต่อ หากเจ้าตัวต้องย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดจากการรายงานข่าวของเอ็กเลมโคนู นักข่าวชื่อดังจากประเทศตุรกีก็ได้เปิดเผยว่า ในเวลานี้มีทั้งเซบียา ลาซิโอ อาร์เอสโลมา และเฟเนบาเช่ ที่กำลังเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ทั้งนี้ชากีรี่เหลือสัญญากับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยาวไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม แต่สโมสรก็พร้อมจะปล่อยตัวเขาให้ได้ย้ายทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แต่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้วางเอาไว้ พวกเขาวางแผนการจะขายขาดนักเตะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยไม่คิดที่จะปล่อยยืมตัวเขา เพราะต้องการนำเงินค่าตัวที่ได้กลับมาลงทุนกับทีมใหม่ในการจัดซื้อแข้งเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมต่อไป จากสถานการณ์เรื่องสัญญาของนักเตะที่ยังคงเหลืออยู่กับทีมเป็นระยะยาว ก็ทำให้ลิเวอร์พูลหวังจะทำเงินจากการขายเขาที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่ซื้อเข้ามาด้วยสนนราคา สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อ สาม ปีก่อน เมื่อพูดถึงนักเตะที่จะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ สี่ ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ สลับมาดูคนที่ตกเป็นข่าวว่าอาจจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเรากันบ้างดีกว่า ในตอนนี้จอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนกำลังเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไป หลังกำลังจะหมดสัญญากับทีมตอนซัมเมอร์นี้ทำให้สโมสรมีความจำเป็นจะต้องมองหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางบาซ่ายูนิเวอร์แซลสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวยูริ ทีเลอมอง มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้อยู่ อย่างไรก็ตามการจะคว้าตัวเขานั้นก็คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เพราะพวกเขาจะต้องออกแรงแย่งตัวกับทางบาร์เซโลนาที่อยากได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมโดยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทีเลอมองกำลังเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เลสเตอร์ขึ้นมามีลุ้นเบียดแย่งท็อปโฟร์กับลิเวอร์พูลและเชลซีอยู่ในเวลานี้ ขณะเดียวกันเขาก็พาทีมผงาดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วย เขาย้ายจากอันเดอร์เลชมาร่วมถิ่น King Power Stadium ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่มันก็เป็นที่เชื่อกันว่าค่าตัวของเขาณเวลานี้คงจะดีดตัวสูงขึ้นมากกว่านั้นมากมายนัก โจทย์แรกก็คือเราจะต้องใช้เงินก้อนโตพอสมควร ถึงจะทำให้เลสเตอร์ยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาได้ และโจทย์ต่อมาก็คือเราก็ต้องมาดูกันต่อไปอีกด้วยว่า เจ้าตัวจะอยากย้ายทีมหรือไม่อย่างไร หลังเพิ่งประสบความสำเร็จร่วมกับทีมมาแบบสดๆร้อนๆ แม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนี้ แต่เมื่อเรามาดูทางรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ชี้ชัดลงไปในประเด็นนี้เลยว่าทีเลอมองอาจจะเป็นนักเตะที่น่าสนใจ แต่ข่าวเรื่องความสนใจจากสโมสรนั้นน่าจะเป็นเพียงข่าวลือมากกว่า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องอนาคตของสองนักเตะใหม่ ที่เราไปคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมากันบ้าง เริ่มต้นจากในรายของเบนเดวีที่เราเซ็นสัญญามาจากเปรสตันนอร์ทเอนด์ได้สนนราคาในเบื้องต้นเพียงแค่ ห้าแสน ปอนด์เท่านั้น แต่เขายังไม่มีโอกาสได้ลงสนามลงเล่นให้กับทีมเลยแม้แต่เกมเดียว ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าสโมสรพร้อมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีทางกลาสโกเซลติกและเบิร์นลีย์ที่แสดงความสนใจสนจะรับเซ้งไปใช้งานต่อ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว เมื่อทางเจมส์ เพียร์ซนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลได้ออกมายืนยันด้วยตนเองเลยว่าเขาจะไม่ถูกขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่มีการกล่าวอ้างกัน เบนเดวี่ได้รับการแจ้งจากสโมสรแล้วว่าเขายังคงมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์แม้ว่าจะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยสักเกมเดียวนับตั้งแต่ย้ายมาจากเปรสตันนอร์ทเอนด์ในแชมเปี้ยนชิพ เพียสกล่าว ขณะเดียวกันสำหรับในรายของโอซานคาบักที่เรายืมตัวมาจากชาลเก้ศูนย์สี่เมื่อเดือนมกราคมยาวไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้นั้นพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ สิบแปด ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวจากทางเดอะซันสื่อมั่วแรกสิบถูกหนึ่งของประเทศอังกฤษว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดนักเตะซึ่งทางเพียสก็ได้ออกมายืนยันว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นความจริงตามนั้น ลิเวอร์พูลจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดโอซานคาบักจากชาลเก้ศูนย์สี่ที่ สิบแปด ล้านปอนด์หลังสัญญายืมตัวของเขาสิ้นสุดลง เพียสกล่าวทิ้งท้าย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ